เรียกว่า งานประจำปีเดือนสิบเอ็ด เพื่อหารายได้ บูรณะปฏิสังขรณ์กุฏิสงฆ์ และสร้างถนนรอบอุโบสถ ทั้งนี้ทั้งนั้น ในนามของบริษัท โฟร์ เอส Thailand โดยท่านในห้างมณิษฐ์ศรีเลี้ยงประธานบริษัท ขอขอบพระคุณไปยังท่านปลัดสมชายธรรมจารีท่านเจ้าอาวาส ท่านนายกณรงค์บอกเตา และคณะกรรมการทุกทุกท่าน ที่ร่วมกันจัดงานและให้เกียรติให้โอกาสกับบริษัท โฟร์ เอส Thailand นำระบบชาวบ้านขนานแท้ มาแสดงในค่ำคืนวันนี้ พี่น้องที่รักครับพร้อมแล้วกับความสุขด้านหน้าเวที ความพร้อมเพรียงจากนักดนตรีมืออาชีพ และนี่คือ โฟร์เอสคอมโบ
เย้ ทุกท่านครับความพร้อมเพรียงด้านหน้าเวทีครับ วันนี้เป็นหน้าที่จาก โฟร์ เอส Band ค่ำคืนนี้ครับสนุกสนานกับผู้นำทีมงาน หนุ่มยิ้มเท่ ยิ้มมีเสน่ห์ สาวไทยต้อง กับแจ็คธนพลครับ พร้อมด้วยระบบเวทีแสงสีเสียงมาตรฐานกับทีมงานซุปเปอร์สตาร์ออนทัวร์ ช่วงแรกครับจะพาทุกท่านมาพบกับพิธีกรประจำ โฟร์ เอส คอมโบ ผู้ใหญ่แดง โฟร์ เอส ครับท่าน ปรบมือดังๆต้อนรับกันสักครั้งครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับสำหรับเสียงตบมือนะครับ นะฮะ ด้วยความเชื่อส่วนตัวส่วนตัวนะครับใครตบมือให้ผมผู้ใหญ่แดงและทีมงาน ส่วนมากแล้วจะโชคดีถูกหวยทุกงวดครับผม ด้วยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอุโบสถครับนั่นก็คือหลวงพ่อสำริดแห่งวัดปากคลองนะครับใครที่ได้มานั่งอยู่ในบริเวณงานวันนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้องที่รักครับหนึ่งร้อยบาทเข้ามารำวงกับพวกเรานะครับ นะฮะมารำวงกับพวกเรารายได้นั้นก็ จะได้นำไปปฏิสังขรณ์กุฏิสงฆ์เอาไว้ให้ลูกหลานเวลามาบวชมาเรียน
ครับ
และก็ทำถนนรอบอุโบสถเพื่อความสะดวกสบาย นะครับเวลาหน้าฝนจะได้ไม่เฉอะไม่แฉะ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับที่เดินทางมาให้กำลังใจจากหลายสถานที่
จ้า
อ้าวไม่อยากให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะได้สนุกกันแบบยาวๆอ่ะน้องๆด้านหน้าเวทีเลยลูกนางรำขึ้นสู่บนเวทีเลยจ้า
สีสันด้านหน้าเวทีครับนางรำของเราวันนี้ เฮ้ฮัชชา
น้องๆนางรำนั้นเปรียบเสมือนไม้ประดับนะครับ ความสวยความงามก็อยู่ที่พวกน้องๆ แฟนเพลงแฟนคลับหวังว่าคงจะให้กำลังใจ มีนางรำก็ต้องมีกองเชียร์นี่คือ กติกาของรำวงชาวบ้าน กองเชียร์ระดับมืออาชีพของ โฟร์ เอส Combo นำทีมโดยนี่มาแล้วครับ พ เอกนักร้องนักแสดงครับนมสดโฟร์เอ
เอ
ส สวัสดีลูก วันนี้มาในชุดปูนใส <laughs> ติดตามมาด้วยหนุ่มน้อยเสียงเสน่หา เสนาฟ้าสว่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า และวันนี้พิเศษสุดครับฝากไว้ด้วยลูกหลานชาวสิงห์บุรี
มาแรงเลยตอนนี้
พระเอกลิเกเงินล้าน พระเอกลิเกคอนเสิร์ตครับน้องเอิร์ธโฟร์เอ
ครับผม
สวัสดีลูก สาวน้อยเสียงดีจากรั้วมหาลัย เกวลีศรีวิไลครับสวัสดีลูก หนุ่มน้อยจากอีสานใต้ครับ โทนี่ศรีเสลด ปิดท้ายชุดนี้กับ สาวน้อยเสียงใสจากเมืองกล้วยไข่กำแพงเพชร น้องก๊อฟโฟร์เอสครับผมสวัสดีลูก
จะรีบปิดท้ายทำไม โอ้โหไอ้แสบยังไม่ขึ้นเลย
ปิดท้ายชุดนี้กับหนุ่มน้อยหน้ากอดครับน้องบอสบทโทน สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
อ่ะ น้องๆน้องๆวันนี้พร้อมแล้วนะครับคนที่อยู่ด้านหน้าก็คือผู้ที่มีพระคุณสำหรับพวกเราชาวโฟร์เอสเสมอ
ครับ
ยกมือไหว้ทักทายเป็นการ สวัสดีก่อนปีใหม่กันแล้วกันเนาะ
จ้ะ
นับหนึ่งสองสามสวัสดีกล่าวดังๆลูกหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะครับขอให้น้องๆเราได้ได้รำบูชาครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นครูร้องครูรำครูเต้นครูดนตรีบทเพลงนี้ครับ บุษบาเสียงเทียนกับน้องก๊อฟโฟร์เอสจ้ะ
เทียนจุดเวียนพระพุทธาตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้ หาไทยสมปรารถนา คนจิตมีเนา ให้ก็มารักษาขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชูขอเทียนที่เวียนมนต์ดลฤทัยสิงสู่ให้องค์อรดินดูอย่าได้รู้ไกล องค์พระพุทธาตัวข้าบุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หาไทยระเด่นปราณีรักอยากเลือกแฟนดังแสงเทียนริบหรี ขอองค์อรเด่นตรีโปรดมีจิตคิดเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้ารักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ว่ายังไงจ๊ะ
โฟร์เอสคอมโบ้ทำการแสดงแล้วจ้า สักครู่เดียวนะครับสู่สนามบนเวทีกันแน่นอนครับ
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้าบุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้ หาไทยสมปรารถนาดลจิตอีเหนา ให้เขามารักข้าขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชูขอเทียนที่เวียนวนดลไทยสิริสุขให้องค์อรเด่นได้ดูอย่าได้รู้คลายคลอ อา องค์พระพุทธาตัวข้าบุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หากไทยระเด่นปราณีรักอยากเลือกแฟนดังแสงเทียนริบหรีขอองค์อรเด่นบุตรีโปรดมีจิตคิดเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ
สาธุ
ไหว้ครูจบเสียงตบมือดังขึ้นขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณครับ
หนูหนูน้องๆยกมือไหว้กล่าวขอบคุณดังๆอีกครั้งหนึ่งลูกหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะน้องๆมานั่งที่ก่อนลูก